5-7 ตุลาคม จับตาสัญญาณพายุลูกใหม่ กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศถึงกลางเดือน พื้นที่รับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงเย็นของวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศ ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ถึงกลางเดือนตุลาคม และยังชี้ว่าในช่วงวันที่ 5-7 ตุลาคม จะมีพายุลูกใหม่ที่มีโอกาสเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ จะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราหรือไม่ ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ชี้ว่าในช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคม จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลทิศทางของลมมีความแปรปรวน เช้าอาจมีลมฝ่ายใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบ้างทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ในตอนเช้าและตั้งแต่ในช่วงวันที่ 8 ตุลาคมจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมเป็นระลอกระลอกซึ่งกำลังยังไม่แรงพอที่จะทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงมากนักแต่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงเช้าทิศทางของลมยังคงไม่แน่ทิศแต่เริ่มมีลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นเป็นดัชนีที่บ่งชี้การเปลี่ยนแปลงฤดูกาลยังคงต้องติดตามเป็นระยะระยะในส่วนของพายุจะมีการก่อตัวอยู่บ้างในช่วงวันที่ 5-7 ตุลาคมจากการอัปเดตแบบจำลองสภาพอากาศของ ECMWF ล่าสุดพบว่าพายุดังกล่าวมีโอกาสเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้และจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแต่ในช่วงดังกล่าวจะมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาซึ่งจะส่งผลทำให้พายุนั้นอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและสลายตัวในที่สุดคาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าถึงบริเวณประเทศไทยจึงไม่น่ากังวลมากนักแต่อาจส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นบ้างและมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากในช่วงที่ศูนย์กลางของพายุอยู่ในทะเลจีนใต้จะเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นและจะทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นเข้ามาพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศอีกครั้งยังคงต้องติดตามเป็นระยะระยะข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเมื่อกลับมาติดตามแบบจำลองสภาพอากาศของ ECMWF ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องในทุกภาคและจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากพ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและอ่าวไทยในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยด้วยกำลังอ่อนลงตามแบบจำลองสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในช่วงค่ำวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวและมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ 2 ตุลาคมจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงบ่ายโดยเฉพาะในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเป็นวงกว้างแต่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางตามแบบจำลองสภาพอากาศของ ECMWF แสดงเป็นพื้นที่สีฟ้าส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักจะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในพื้นที่แคบๆตามแบบจำลองสภาพอากาศแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงส่วนการอัปเดตล่าสุดพายุดีเปรสชันบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนและจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 3-4 ตุลาคม 2568 คาดว่าในช่วงวันที่ 5-6 ตุลาคมจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนยังคงต้องติดตามอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะส่วนลักษณะอากาศรายภาคในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรและพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียสกระแสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสกระแสลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่และตรังอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงแต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยส่วนแนวโน้มฝนอาจมีลดน้อยลงบ้างแต่ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณที่มีมวลน้ำสะสมอยู่แล้วและพื้นที่ที่ยังคงประสบอุทกภัยยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยทุกๆท่านขอให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วรวมถึงให้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาโดยไว ในช่วงนี้ถือว่าใกล้เข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลง ให้ติดตามอัปเดตข้อมูล และประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด แอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนล่วงหน้า เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ